ผักสาบตัวเมียเห็นเลยครับไม่ใช่กระเทยไม่ใช่ตัวผู้นะนี่ ออกมาก็มีดอกทุกต้นเลยครับทุกต้นเลยนะนี่ดู เนี่ยดอกมีกระดอกนะครับ
สองต้นอยู่เลย
มีกระดอก
ลูกพี่เอาที่มันมีดอกเอามาอันนี้ได้ไหมน้องตา
ดอก ครับได้ นี่ครับ
เอาอันที่มัน
ดอกทุกต้นนะครับดอกทุกต้นนี่ของแท้เลยของแท้เลยอ่ะ
ติดลูกไปเลยตัวง่ายดี
นี่อันนี้ก็มาซื้อผักสาบไปปลูกนะ คนละ5 ต้น 10 ต้นก็ว่ากันไปนะครับใครอยากได้อยู่ไกลแค่ไหนก็อ่ะบอกมาแล้วส่งให้นะครับ นี่ช่วยหลวงตาซื้อนะหลวงตาปลูกไว้เยอะนี่ ครับนี่กระดอกนี่กระดอกนี่มา นี่กระดอกนี่กระดอกครับ ดอกครับนี่
ครับสองต้นแล้วหลวงตา
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่กระดอกนะครับนี่เต็มไปหมดเลยครับนี่ นี่ครับโอ้ยอันนี้ยิงดกเลยนะนี่ นี่ครับ นี่
9 ต้นแล้วนี่9 ต้นแล้ว
ดอกอื้อเลย
หลวงตาแถมเลยเด้อ
อ่ะอยากได้ก็
9 ต้นแล้วเอาอีก3
นะครับ